หัวทะเลนะครับและคณะผู้บริหารตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวโคราชและชาวหัวทะเลทุกท่านนะครับผมยินดีนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมในพิธีเปิดงานลอยกระทงนะครับที่หัวทะเลและต่อจากนี้ไปก็คงจะเป็นพิธีที่พี่น้องประชาชนรอคอยกันนะครับก็คือการเปิดการยิงพลุนะครับที่จัดขึ้นยิ่งใหญ่
ครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ
เนื่องในโอกาส
นายพยุงศักดิ์
วันลอยกระทงนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกและคณะผู้บริหารที่ได้พัฒนาบึงหัวทะเลนะครับให้เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นทุกปี ทุกปีที่มาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในความยิ่งใหญ่ในความที่พี่น้องประชาชนนะครับได้รับความสะดวกสบายสถานที่แห่งนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นันทนาการการพักผ่อนและก็เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับอย่างวันนี้ได้มีการเปิดตลาดหัวทะเลแล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะครับมาทำธุรกิจมาขายของกันนะครับก็สร้างความสุขและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้กับภาวะเศรษฐกิจด้วยก็ต้องขอขอบคุณนะครับและก็เป็นกำลังใจนะครับก็หวังว่าด้วยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนและก็คณะผู้บริหารท้องถิ่นจะทำให้เกิดความเจริญที่บึงหัวทะเลแห่งนี้ มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในโอกาสวันประเพณีลอยกระทงนะครับผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับชาวโคราชชาวหัวทะเลทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกประการและก็วันนี้นะครับท่านลอยกระทงกันปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจนึกทุกประการนะครับจากนี้ไปขอเชิญชวนพวกเรานะครับมีความสุขกับผู้อันยิ่งใหญ่ที่บึงหัวทะเลในบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านอดีตรอง